สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่ ID Serial IDM ปลอมนะครับ สำหรับคนที่ใช้แล้วมันหมดอายุไปแล้วนะอันนี้เราจะมาสอนใช้แบบฟรีๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเปิดดูนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคแล้วมันจะให้ใส่นะครับเดี๋ยวผมจะให้โค้ดทางด้านล่างนะครับใต้คลิป นี่นะครับ ก๊อปเลยครับ ข้างบนใส่อะไรก็ได้นะครับ โอเค ด้านล่างนี่ให้ใส่ตรงกับอันนี้เลยนะครับ ก่อนจะกดตกลงต้องถอดสายเน็ตก่อนนะครับบิดเน็ตอะ ให้มันตัดการเชื่อมต่อก่อน เรียบร้อย กดตกลงครับ ความขึ้นแบบนี้ก็กดปิดนะครับ แล้วเสียบสายเน็ตกลับเข้าไปใหม่ แล้วลองเปิดโปรแกรมดู นี่ครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อย โอเค
Okay.